บังสุกุลน่ะ ที่ไปวางไว้ในมุมสี่มุมพร้อม ไว้พร้อมพอ
ใช่เขาสวดข้างบนนะ
เออเขาสวดข้างบน
ใช่
พอพระมนต์พระสี่องค์ขึ้นมาปุ๊บอะเองก็ถวายตาลปัตร
ครับ
ไอ้คนที่ไปทอดเนี่ยนะ
ต้องเอาปัจจัยด้วย
คนที่ไปทอด ไม่ใช่เองอยู่ข้างล่างก็คืออยู่ข้างล่าง คนที่เขามีชื่อขึ้นไปทอดนะ ถวายผ้าไอ้ถวายตาลปัตรให้
ต้องมี
ไม่มีปัจจัยอยู่ทั้งหมด ถวายเป็นซองไปเขาได้ผ่าพระได้ผ่าเลย ปัจจัยที่มันมีเลย
ทั้งนี้มี
แถวบ้านฉันนี่แหละ
ปัจจัย มีปัจจัยพอ
ปัจจัยเราก็ให้ที่เดียว
เขาให้อยู่สลา ปัจจัยนั่นต้องขึ้นไปทอดคือผ้าได้ผ่านั่นแหละผ้าที่ทอดนั่นแหละ ผ้าสบงน่ะ มันเป็นอย่างนั้นไอ้ถ้าบ้านเองถ้าบ้านนี้เขาอาจจะไม่นั่นแต่ว่าไอ้หญิงจะไปคัดประเพณีเขาจะเด้อมันจะวุ่นวาย มันแล้วมันเคยแบบนี้เนาะมันคนละอย่างเองที่เอาทั้งนั้นมาแต่งทั้งนี้ไม่ได้นะแดงไม่ได้ดอกลูก ถ้าเองอยากพูดก็จริงแต่ว่าเองอยากมาพูดมันจะขัดหูเขาเดี๋ยวเขาไม่เคย
ใช่ไหมปู่
ฮะ
ขึ้นนาลงขางใช่ไหม
เอาขึ้นนาโลกคางลูกขึ้นนาโลกคางที่ขึ้นบันไดเดียวกันเลยแต่ว่าทั้งขามีสองบันไดอะ เออเขาจะลงคาง ของ
อันนี้
เอ้าไม่ใช่ เฮ้ยเอาขึ้นเมนนะเนี่ย
ขึ้นเมนขึ้นเมน
ขึ้นเมนมันขึ้นค้าง
ไม่ขึ้นข้างหน้า
ขึ้นค้างลงข้างหน้า
ไม่ใช่ตอนเผาเนี่ยนี่ไม่ใช่ตอนเผา
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ตอนเผา
ไม่นั่นขึ้นข้างหน้าเลยเดินขึ้นข้างหน้าเลย
นี่
พอประลัมพิธีอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราก็เดินตรงขึ้นไปเลย
บันไดหนึ่งกับบันไดขางสองขาง คือว่าขึ้นทั้งหน้าหมดนั่นแหละคนที่ถวายผ้า
ถวายผ้าขึ้นหน้า
ขึ้นข้างหน้าผ้าเองก็ขึ้นข้างหน้า
แต่เผาขึ้นข้างคาง
แม่เผาก็ขึ้นข้างหน้าแต่ลงข้างขาง ของจำรวยจะอยู่สองขางเลย
จริงเข้าขึ้นนาเด้
เขาขึ้นหน้า
ขึ้นนาลงคางเด้เผา
เผา
เอาเลย
ขึ้นคางแต่ลงหนา
ไม่ใช่
ประตูเดียวไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ๊ะแต่กรุงเทพ
เออกรุงเทพ
กรุงเทพเขาลงข้างหน้า
ลงข้างหน้าขึ้นคางสอง
อันนี้ขึ้นหน้าเด้แถวบ้านเนี่ยนาย แต่ว่ามันยังว่ามันไม่ถูกกันอย่างที่แหละ
กรุงเทพก็
ที่ทอด
กรุงเทพก็ขึ้นสองข้างก็จะขึ้นเวลาลงก็ลงมาข้างหน้าแล้วก็มารับของชำร่วยข้างล่าง
พระเทพ
จุดเดียวใช่ไหมล่ะจุด
ก็อยู่สองฝั่งของชำร่วยอยู่สอง
แดง แดง เห็นไหมที่พระเทพขึ้นไปพระราชทานพระทรงขึ้นนาลงคาง
แต่ว่าจีเป็นคนดีอย่างหนึ่งของชำร่วยมันอยู่ทางเดียว แต่ว่าถ้าล่องแถวบ้านของชำร่วยจะอยู่สองทางแล้วขึ้นข้างหน้าแต่ว่าลงแยกกันลง
ถ้าทอดผ้าเขาขึ้นข้างหน้า